อะไร
ค่ะ
ผัดมาม่า วันนี้จะย่างปลาแล้วก็ย่างกุ้ง มีใบตองด้วย นี่ใบตองใช่ไหม อันนี้เป็นกุ้ง กุ้งอะไรอ่ะ อันนี้กุ้งอะไร
What prawn? King prawn.
King's prawn.
King prawns.
Yes, we're gonna have grilled prawn and grilled fish for dinner. นี่เราก็มีเตาเหมือนกัน ซื้อได้จากที่สปริงเวลที่ที่เป็นตลาดคนเอเชียนะ อุ้ยแดดดีจัง
Yeah. Prawn. Why not?
โอเค เราลงปลาแล้ว ปลาที่เราย่างวันนี้ปึ๊บเป็น snapper ไม่แน่ใจว่าเป็นปลาสายพันธุ์อะไรนะที่ถ้าถ้าเรียกในภาษาไทยนะ แต่ไป search คร่าวๆ มันบอกว่าเป็นปลากระพงเลยหน้าตาไม่เหมือนกันเลย ปลา snapper มันหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวผมขึ้นให้ ตัวนี้ตัวตัวที่ตัวที่ย่างอยู่ พอดีเพื่อนบ้านข้างๆเขาไปตกปลาได้เมื่อวาน แล้วก็เขาแบ่งให้มามา pink snapper สองตัวแล้วก็มีปลาอีกตัวหนึ่งไม่รู้ว่าปลาอะไร
เอา
ที่ snapper ดูเหมือนทับทิมเหมือนปลานิลเลยเป็นน้ำจิ้มเนื้ออะไรอะ
Try the gurnard meat
Yeah.
and tell me what you think of that.
เป๊ะปลานิลเลย
อือหือ
ปลานิลปลาทับทิม แล้วก็บอกเป็นปลากระพงมันเหมือนปลากระพง
หวาน
I'm done.
อยู่นั้น
Mm-hmm.
เอาปลาไม่กินเปลือก เปลือกนี่แหละอร่อย
นี่คือปลานิลปลาทับทิมชัดๆเลย
อืม
เหมือนเนาะ
อืม
แต่เนื้อรสชาติรสชาติคล้ายปลานิลปลาทับทิมเลยอะ
แต่ไม่ค่อยหวานเนาะ แต่ปลาบ้านเรามันจะปลาน้ำจืดมันจะหวาน
อืม เอออืม ใช่ มันจะมีรสชาติเนื้อมากกว่านี้เลยเนาะ
อืม
อันนี้ไข่ ไข่ปลาที่นี่ปกติเขาทิ้ง เขาไม่กินนะ นี่เราขอเราลองกินเรียกว่าไข่ปลานี้มันเหมือนไข่ปลานั้นอะ
อืม
ปลา ไข่ปลาเนี่ยมันรสชาติมันเหมือนปลานั้นอะปลาหมออะ
ใช่ไหม
อืม รสชาติไข่มันจะเหมือนไข่ปลาหมออะอ่ะแม่ลองกินดู
อืม
มันปลาหมอปลาช่อนอะ
อืม อืม
เนาะใช่ไหม เออ <laughs> เป็นไงสรุป
อืม
ทดแทนได้ไหม
แทนได้
อืม
ความ fresh ยังมีอยู่
กินหมดขนาดนี้ก็ทดแทนได้แหละ
<laughs>
โอเค แต่เคล็ดลับคือการย่างกับ ใบตอง เพื่อให้มัน มันอะไรนะ ชุ่มชื้นเนาะใช่ไหม
อือฮึ
มันจะได้ไม่แห้ง
มวย
โอเค